หาเงินออนไลน์เริ่มต้นจากศูนย์ด้วย Shopee Social Partner ไม่มีผู้ติดตามก็สร้างรายได้ปี สองพันยี่สิบสอง อัปเดต สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง นายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์กับ Shopee กันนะครับ กับ Shopee Social Partner นั่นเองนะครับ ซึ่ง Shopee เขาจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น Shopee Influencer อันนั้นเนี่ยจะต้องสำหรับคนที่มีแฟนเพจนะครับ มีช่อง YouTube หรือว่าเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะครับ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามขึ้นไปนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามก็สามารถขายได้สร้างรายได้ได้ ซึ่งทั้งผู้ขายแล้วก็นักช็อปนะครับ ควรมีอ่าควรมีเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายบางส่วนได้นะครับ แล้วก็เราสามารถ สร้างรายได้ได้ด้วย ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่ได้เป็นร้านค้า นะครับ แต่ เราเนี่ยต้องเปิดร้านค้าก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดร้านค้ากับ Shopee เนี่ยเราจะไม่สามารถทำ Shopee Social Partner ได้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวมีวิธีแล้วก็เทคนิคการสมัครให้สำหรับท่านที่ไม่มีร้านค้านะทำยังไงอ่ะมาดูกัน เริ่มต้นนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปสมัครนะครับ ไปสมัครตัว Shopee ก่อน พอสมัคร Shopee เสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอสมัคร Shopee เสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งค่าต่างๆ ทุกอย่างให้เรียบร้อยให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลมาตามนี้อ่าอันนี้คือผมสมัครแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ให้เรากดเข้ามาตรงคำว่าฉันตรงนี้นะ นี่เลยกดเข้ามานะครับ อ่าพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูปเราชื่อเรานะครับ ยังไม่มีผู้ผู้ติดตามนะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ขายอะไร เราเข้ามาแค่ช็อปอย่างเดียว แต่วันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปทำในส่วนของการเป็น partner นะครับกับทาง Shopee นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา อันนี้คือผมใช้มือถือ iPhone นะนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ใช้ Android นะครับ ให้หาเมนูนี้นะครับ ให้หาเมนูนี้นะครับ ก็คือเริ่มขาย เริ่มการขาย เห็นไหม เราต้องมาลงทะเบียนเริ่มการขาย อ่า ลงทะเบียนเริ่มการขาย ขายอะไรเดี๋ยวตั้งค่ายังไงมาดูกัน ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ก่อน ตรงอื่นยังไม่ต้องไปสนใจนะครับ เอาเนื้อเนื้อเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ เสร็จแล้วพอเรากดเข้ามานะครับ เขาจะให้เรา เขียนว่าสร้างผู้ขาย อ่ะ สร้างบัญชีผู้ขาย อ่ะ กดเข้าไป เขาจะให้เรานะครับตั้งชื่อร้าน นะครับ ตั้งชื่อร้านซึ่งนะครับ ถ้าเราใช้นะครับ เอ่อ เราตั้งชื่อเนี่ย ชื่ออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ให้มันโอเค แล้วก็เพื่อนๆเราสามารถติดตามได้ พยายามอย่าให้ยาวจนเกินไป เพราะว่าเราจะใช้ชื่อร้านอันนี้เนี่ยนะครับ ในการให้เพื่อนๆของ เพราะว่าการสร้างรายได้กับ Shopee เนี่ย นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการที่เพื่อนๆของเราเนี่ยเอาโค้ดของเราไปใส่ตอนที่เขาสมัคร ตอนที่เขาสมัครเราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยจากการที่เขาสามารถขายสินค้าได้ตามเงื่อนไขของ Shopee นะครับ ซึ่งเพื่อนๆของเราก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่ะอย่างตอนนี้ผมตั้งเป็น ชื่อนี้แล้วกันนะครับ เป็น Infinity นะครับ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ อ่า ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ ก็อาจจะชื่ออาจจะยาวนิดนึงเนาะ เดี๋ยวต้องหาชื่อสั้นๆนะ เดี๋ยวไปขอหาชื่อสั้นๆก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเราก็ได้ หรือที่อยู่ที่เราอยู่นะครับ ก็อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเลือกขึ้นมาให้แล้วตอนที่เราไปซื้อสินค้าเนาะ เราก็ใส่ข้อมูลเอาไว้แล้ว เราใช้อันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดยืนยันนะครับ กดอ่ะ กดยืนยันเลยนะครับ ยืนยันอ่ะ ตอนนี้นี่ที่อยู่ปัจจุบันในการรับสินค้า อ่า เราก็ใช้อันนี้ได้อยู่นะ อ๋อ เขาให้เราใส่ใหม่นะครับ เพราะว่าผมใช้อันเดิมอันนี้ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ที่อยู่ใหม่นะครับ อ่า นะครับ เพิ่มเติมให้ตรงนี้เขามีให้เราปักหมุดที่อยู่ด้วยนะครับ เราก็ใส่ที่อยู่ในการปักหมุดลงไปนะครับเพื่อนๆ เวลาที่เขาส่งของหรือส่งสินค้าอะไรเนี่ยนะครับ เขาก็จะได้ส่งหาเราได้นะครับ โอเคไหม แล้วก็ เอ่อ แล้วเราก็กดส่งไปนะครับ นี่นะ อ่ะ โอเค ที่อยู่ของเราก็เรียบร้อยแล้ว อีเมลต่างๆ เบอร์โทรศัพท์ก็น่าจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองกดยืนยันตัวตนดูนะครับ ว่าได้ไหม อ่า ไม่สำเร็จลองกดบันทึก ไม่สำเร็จเช่นกัน เอ๊ะ ทำไมเอ่ย อ่ะ นะครับ เมื่อกี้ชื่อ ชื่อใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็เลยกลับมาใช้ชื่อเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ พอกดปุ๊บนะครับ ก็ระบบเนี่ยเขาก็บอกว่าชื่อตรงนี้เอาให้สวยๆนะครับ เพื่อนๆ คุณสามารถลงขายสินค้าได้ทันทีนะครับ ก็เริ่มขายสินค้าเลย อ่ะ เราก็กดครับ เมื่อกี้เนี่ยผมกดตรงยืนยันนะ เรากรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ กดเข้าไป นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราใส่สินค้า ทีนี้เนี่ยหลายๆท่านบอกว่า เอ้ย ฉันไม่มีสินค้าทำยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ใน Shopee นั่นแหละนะครับ หรือว่า ไปหารูปมาหนึ่งรูปนะครับ จาก จาก อันไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ นะครับ ทีนี้มาแนะนำนะครับ วิธีการ เอ่อ เขาเรียกว่า เพิ่มสินค้านะครับ เราไม่มีสินค้าเราหาดาวน์โหลดรูปภาพมาแล้วเราก็มาเพิ่มสินค้าได้นะครับ เพื่อนๆ เราก็มาเพิ่มแล้วก็ใส่นะครับลงไป ทีนี้เนี่ยใส่ชื่อใส่อะไรลงไปได้เลยนะครับ ตามนี้เลือกตามหมวดหมู่ของเขา ตรงไหนที่มีจุดสีแดงนั่นแปลว่าเราจำเป็นจะต้องใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปให้ครบตามที่เขาบอกนะครับ ตรงไหนที่ไม่ไม่มีปุ่มสีแดงๆนั่นแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ ตรงคลังเนี่ย ตรงคลังตรงนี้เนี่ยเราใส่ศูนย์เลย เพราะว่าเรายังไม่มีสินค้าถูกไหม เราก็ใส่ศูนย์ลงไป นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใส่ให้มันเป็นหนึ่งก่อน อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้เรื่องของการจัดส่งก็ใส่เข้าไปครับ เพราะว่าถ้าเรามีสินค้าเป็นศูนย์เนี่ย ไม่ต้องไปวอรี่เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีของส่งอยู่แล้ว ถูกไหม แต่ว่าเราต้องการสมัครเพื่อเปิดร้านค้าในครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดถ้ามันขึ้นปุ่มสีแดงสีส้มแบบนี้มาเนี่ย เพื่อลงขายเนี่ย เราแปลว่าเรากดได้แล้ว ก็กดเลย นะกดเลยนะครับโอเคเรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะได้หน้าร้านค้าของเราแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเราได้หน้าร้านค้าของเราแบบนี้มาแล้วนะครับมีประกงมีประกาศแล้วก็นี่คือชื่อร้านค้าของเรานะครับก็อาจจะยาวนิดนึงเนาะนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเสร็จแล้วต่อไปให้เราเลื่อนลงมาเห็นไหมครับมันจะมีเมนูที่ชื่อว่า Shopee Social Partner เห็นไหมครับตรงนี้ ก็ให้เพื่อนๆใส่ คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลที่เขาเปิดขึ้นมานะครับเขาจะเห็นว่าสมัครเข้าร่วมโปรแกรมง่ายๆผ่านมือถือของท่านอ่ะคลิกเลยนะครับเห็นไหมนี่เลยคอมสูงสุดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอมสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาลุยกันนะครับก็กดคลิกเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีข้อมูลให้เราอ่านเนี่ยเราก็อ่านไปตามนี้นะครับเราเป็นบุคคลธรรมดาเราก็เลือกบุคคลธรรมดานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนเรื่องของการทำ เค วาย ซี ตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เราก็ใช้เบอร์ที่เราใช้นี่แหละนะครับเป็น user ที่เราใช้นี่แหละ นะครับก็ใส่เข้าไปก็จิ้มตรงที่เขามีให้จิ้มเมื่อกี้นี้นะนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกเอ๊ะคุณ จิ้มตรงไหนเห็นไหมครับพอเราเอาเมาส์เนี่ยพอเราเอามือมาจิ้มตรงนี้เห็นไหมที่เป็น cursor เนี่ยนะครับมันก็จะมีเบอร์แนะนำขึ้นมาก็คือเป็นเบอร์ที่เราใช้สมัครนั่นเองเราก็กดได้เลยก็กดตรงคำว่า use เนี่ยครับกดใช้ใช่ไหมก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมา อ่ะขอมันช้านิดนึงนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เราไม่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนาะเราก็ไม่ได้จดภาษีเราก็เลือกตรงนี้นะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็ให้ใช้คำว่านาย อ่านะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับกรอกชื่อสกุลตามบัตรประชาชนนะครับตรงนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลแบบเต็มๆของเราลงไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตกรอกก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะปิดข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อนๆส่วนส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านลงไปได้เลยนะครับก็ใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะให้กรอกหมายเลขสิบสามตัวนะครับของบัตรประจำตัวประชาชนของเราถ้าเป็นนิติก็ใช้ของนิตินะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตย้อนมาใส่ที่หลังนะนะครับตรงนี้ก็แล้วต่อมาเขาจะให้เราเลือกว่านะครับขายสินค้าออนไลน์เป็นหลักหรือว่าเป็นเสริมนะครับถ้าใครขายหลักอยู่แล้วก็ก็เลือกหลักนะครับถ้าใครทำเสริมก็คือเสริมนะครับแล้วก็ ร้านค้าของคุณโปรโมทในที่ไหนบ้างนะครับก็เลือกเลยว่าท่านจะโปรโมทที่ไหนบ้างนะครับ เลือกเอาเลยนะนะครับ ตรงนี้เนี่ย เนี่ยนะครับเราก็เลือกได้หมดเลยนะครับ YouTube TikTok อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราถ้าเราเอาไปโปรโมทนะเราก็เลือกโปรโมทได้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ระบุช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณที่สามารถโปรโมทสินค้าเป็นหลัก อ่าอย่างเช่น ไลน์ นะครับแฟนเพจหรือว่า ช่องสมมติผมเป็นช่อง YouTube ใช่ไหมอันนี้นะครับอันนี้เขาจะให้เราใส่เป็นอะไรโปรดระบุช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณที่ใช้ในการโปรโมทสินค้าเป็นหลักตัวอย่างเช่นแฟนเพจ นะครับหรือว่า ไลน์ แอดอ่ะผมใช้ ไลน์ แอดก่อนละกัน นะครับหรือว่าผมใช้ YouTube เนาะ ผมใช้ไลน์ไปก่อนละกันนะครับง่ายดี ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆเขาแค่เป็นเป็นแบบสอบถามเพื่อให้เราสมัครเฉยๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากรอกข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ ท่านรู้จักโปรแกรมนี้จากไหนนะครับถ้าเพื่อนๆดูจากช่อง YouTube ของผมก็กดที่ YouTube เนาะนะครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับการกรอก user ผู้แนะนำตรงนี้เนี่ยนะครับตรง user ผู้แนะนำเนี่ยถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีนะครับก็สามารถใช้ user ของผมได้นะครับ user ของผมก็คือเดี๋ยวผมเอามาวางไว้ให้นะครับก็คือ infinity นะครับยี่สิบสี่ how นั่นเองนะครับก็กดแล้วก็เอามาวางตรงนี้เนี่ยพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอามาวางไว้ให้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ ร้านค้า ร้านค้าปึ๊บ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 นะครับ ก็กดไปปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ กดไปหมดยังนะครับก็นี่เขาคือให้เราอ่านเนาะแล้วก็กดข้างล่างอ่ะ นะครับ ผมยังกรอกข้อมูลไม่เรียบร้อยทั้งหมดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกข้อมูลก่อน อ่ะเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นก็คือกดเนี่ยตรงนี้เลื่อนลงมาเนี่ยเขาจะมีให้เรากดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็กดให้หมดเลยนะเนี่ยกดจึ๊บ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 ลงมานะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็กดอันล่างสุดก็คืออันนี้แล้วก็กด submit ได้เลยอ่ะกด submit ไปนะครับก็กรอกข้อมูลเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเคครับทีนี้พอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับระบบของอ่าตัวของ Shopee เนี่ยนะครับเขาก็จะแจ้ง กลับมาให้เราแบบนี้ว่าขอบคุณสำหรับการกรอกข้อมูลท่านจะได้รับข้อมูลก็คือได้รับอีเมลแจ้ง User และ Password นะครับในการเข้าใช้เว็บไซต์ตัว Social ตัว Shopee Social Partner นะครับในประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราก็รอแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีระบบเอาไว้ให้เราติดต่อกลับนะครับก็ประมาณ สามวันสองวันอ่ะสองวันนะครับทีนี้ ตอนนี้เนี่ยผมก็สมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็ได้รับข้อมูลจาก TikTok มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารับข้อมูลยังไงนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็คือแน่เราก็จะได้รับอีเมลหลังจาก เรากรอกข้อมูลไปแล้วประมาณสองวันนิดๆนะครับสองวันประมาณ สองสาม วันประมาณนั้นก็รอนะครับว่าเราได้รับการตอบกลับจากทาง ตัวของ Shopee Social Partner มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วผ่านแล้วนะครับ หน้าที่ของเราขั้นตอนต่อไปก็คือการแชร์ลิงก์ Affiliate นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็เขาจะส่งตัว User และ Password มาให้อ่ะ เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับ User และ Password แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับ มันก็จะมีตัว User และ Password ตรงนี้มา ซึ่งเราจะต้องคัดลอกนะครับ เอาไปใส่ในส่วนของอะไรครับ เอาไปใส่ในส่วนของเว็บไซต์อันนี้อ่านะครับ ไป เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยนะครับพอผมคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปคัดลอกนะครับ ตัว user และ password มาใส่ก่อนนะครับ อ่ะพอเราเอามาใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยก็เราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาข้างในเป็นยังไง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ระบบเขาจะให้เราทำการตั้งรหัสผ่านใหม่ทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งรหัสผ่านก่อนนะ อ่ะพอเราตั้งรหัสผ่านเสร็จปุ๊บก็กดเข้าสู่ระบบเลย อ่าเขาจะให้เราเนี่ยนะครับ พอเราใส่เสร็จปุ๊บเขาจะให้เราเข้ารหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งให้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเราก็กดเข้าสู่หน้าหลักเลยนะครับ นี่ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมีชื่อของเรานะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ ทีนี้ก็จะมีคู่มือเราลองเลื่อนดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วไอ้จุดๆกับขีดๆข้างบนตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้นะครับ เราดูจากด้านขวาก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ของเรานะครับ กดจิ้มเข้าไป ก็จะเป็นเรื่องของอ่าจะมีเกี่ยวกับหน้าหลักนะครับ มีตะกร้า มีการสร้างลิงก์ affiliate เห็นไหมครับ นี่เราก็กดเข้ามาสร้างลิงก์ affiliate ตรงนี้ได้นี่นะครับ ก็จะมีเป็นชื่อของร้านค้าของเรา เป็นรหัสของเรานั่นเองนะครับ เราก็เอามาใส่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลิงก์ที่เราต้อง เราสามารถที่จะส่งหรือว่าเราจะแชร์นะครับต่างๆออกไปแล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้ ไม่ถ้าตัวของรหัสไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคลิกได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้คือลิงก์ที่เราเขาใช้ในการสร้าง Affiliate นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการสร้าง การแชร์หรือว่าโปรโมทสินค้าที่ทางของตัวของ Shopee เขามีมาให้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เนาะยังไม่ขึ้นมาไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วอีกอันนึงนะครับ ก็จะมีในส่วนของแคมเปญนะครับ นี่แคมเปญก็จะมีแคมเปญใหม่แคมเปญการสร้างเพื่อนแคมเปญใหม่คืออะไรนี่แคมเปญนะครับนี่ อ๋ออันนี้เมื่อกี้ที่เรากดมา อ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูอันนี้นะครับนี่อันนี้นะนี่นี่นะครับ เป็นเมนูอันนี้นะ นี่เป็นเมนูอันนี้นะครับอ่าคอมมันจะช้าไปนิดนึงนะครับ นี่เป็นเมนูนี้นะครับ ก็ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้ไปแชร์ได้เลยนะครับ เนี่ยเรากดสามารถกดแชร์ได้เลยนะ เนี่ยคัดลอกได้เลย เพราะว่าระบบเขาก็จะทำการเหมือน gen รหัสมาให้เราอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย เราสามารถเอาไปแชร์ในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องของการแชร์เดี๋ยวมามาแนะนำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นเรื่องของแคมเปญ แคมเปญตรงนี้เนี่ยจะมี สอง ส่วน แคมเปญตรงนี้เนี่ยมีมีสองส่วนก็คือเอาไว้ให้เราสร้างรายได้นะครับหนึ่งคือลูกค้าใหม่ ก็คือเราสามารถไปชวนลูกค้าใหม่เนี่ยนะครับ เราจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มนะครับ สูงสุดก็คือเอ่อสองร้อยห้าสิบ บาท ต่อต่อ user ต่อ user นะครับ ต่อ user ตรงนี้ก็จะมีรายงานเรื่องของคอมมิชชั่นนะครับ ทีนี้อ่ะอันนี้ของคนใหม่ คราวนี้ถ้าเราชวนเพื่อนล่ะอ่ะอยู่เมนูเดียวกันเลย ถ้าเกิดว่าเราชวนเพื่อนล่ะ ชวนเพื่อนก็ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นตั้งแต่ สิบ ออเดอร์ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ค่อยว่ากันนะครับ มันก็เป็นระบบของมันก็มีการแนะนำเนาะนะครับ ก็มีค่าแนะนำนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราแนะนำฟรีไม่ได้ไม่ได้เสียตังอะไรนะครับ เราชวนเพื่อนมาช็อป เรามีโอกาสได้ได้ได้คอมมิชชั่นได้ได้เงินนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแคมเปญ ranking bonus นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแคมเปญต่างๆ ที่เขาให้เราเข้ามากดเล่นกดร่วมกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็เข้ามากดร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กดร่วมกิจกรรมอะไรเนาะ เพราะว่าเพิ่งผ่านวันนี้นะครับ ก็เลยมาอัปเดตวิดีโอให้นะครับ ก็เผื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้งานกันนะครับ อ่ะ ก็เป็น ranking ตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยอ่า ตรงนี้เขาจะให้เราทำอ๋อ นะครับ ก็คือเหมือนเพื่อนเนี่ยซื้อครบ สิบ ออเดอร์เราได้ ห้าร้อย อะไรเงี้ยนะครับ อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร โอเค เริ่มแคมเปญ อันนี้คือเขาให้เราทำอะไรนะ เขาให้เราอ่าเหมือนเข้ามา อันนี้นี่เป็นกิจกรรมน่าจะให้เราเข้ามาเล่นเกมหรืออะไรหรือเปล่า อ๋อ เป็นออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ แล้วก็ตารางรายได้นะครับ ว้าว มีคนสร้างรายได้เยอะมากนะครับเพื่อนนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมออเดอร์นะครับ นี่มีคนสร้างรายได้นะครับ วันได้ต้อง สองแสนเนี่ย คุณพระนะครับ ที่มากกว่าหก หกร้อยออเดอร์ขึ้นไปนี่นะครับ ออเดอร์เยอะมากนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้านะครับ เขาเข้ามาทำเป็นแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็จุดๆตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ จุดตรงนี้ก็อ๋อ เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปเกี่ยวกับรูปของของโปรไฟล์เรานะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้ คอมมิชชั่นที่ได้ ตรงนี้เราต้องมีคอมมิชชั่นก่อนเนาะ ถ้าเรายังไม่มีคอมมิชชั่นเนี่ย เราก็จะยังไม่ได้รับรายได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ค่อยมาลุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการสมัครแล้วก็การเข้าใช้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปจะมาแนะนำวิธีการ แชร์สินค้าการโพสต์สินค้าเอาสินค้าไปโพสต์ขายนะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ฝากก่อนจบเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด ทั้งใน YouTube TikTok และ ไลน์ Boom นะครับเพื่อนๆเพราะว่าทั้งสามแพลตฟอร์มนี้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เหมือนกับ Shopee Social Partner แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับสวัสดีครับ